สบายดีท่านผู้ชม อยู่กับช่องบ่าวติ่ง Channel กับภาพบรรยากาศยามแลงที่เมืองอนุวงศ์เนาะ เมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์พี่น้อง มื้อนี้บ่าวติ่งก็พามาเบิ่งบรรยากาศการพัฒนาถ้ำเจ้าอนุวงศ์หรือว่าสวนเจ้าอนุวงศ์จุดนี้เป็นจุดที่สามพี่น้อง ซึ่งถัดจากคลิปก่อนๆพู้นพี่น้อง ซึ่งอ่าจุดที่สองก็คืออยู่พู้นเนาะพี่น้องก็ไกลเติบเนาะจากจุดนี้ บริเวณบ่อนนี้ก็คือหน้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นกำลังพัฒนาทางด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าก่อน เพราะว่าด้านหลังที่ของเรานี่เราอยู่นี่ถือว่าบ่อนนี้ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ เพิ่นเพิ่นพัฒนาด้านนี้แล้วแล้วก็มาพัฒนาเบื้องนี้เนาะ สังเกตเห็นว่าเราจะเห็นเพิ่นเทเบตงคอนกรีตเร่งพัฒนาให้มันทันเดือนสิบสองนี่นะพี่น้องเนาะ เดิบ่อนนี้ก็สิเป็นเดิน เดินแล้วก็ปลูกหญ้าคล้ายๆคือกันกับทางหลังนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวติ่งสิพาย่างเลาะชมเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศรอบข้างเนาะ อันนี้ก็คือทางหน้าเบื้องนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ มีแต่ห้องน้ำไว้ก่อนเฮ็ดห้องน้ำไว้ก่อน บรรยากาศยามแลงคือเก่าพี่น้องเอ้ยที่ถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่ทางด้านหน้าเรานี่ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเด้พี่น้อง โอ้ตอนนี้เพิ่นทาสี เพิ่นทาสีใส่พี่น้อง เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายในมื้อวันที่สิบสี่เดือนสิบปีสองพันยี่สิบสองเนาะ มีคนคอมเมนต์มาว่าเนาะ <laughs> ว่าบ่ติ่งบ่บอกสถานที่เนาะว่าสถานที่สวนเจ้าอนุวงศ์นี่อยู่ไสเนาะเจ้าคือบ่บอกละเอียดแหน่เพิ่นว่า <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเด้อสถานที่นี่ก็คืออยู่เมืองอนุวงศ์เนาะพี่น้องเพราะว่าคลิปบ่ติ่งแต่ละแต่ละคลิปเพิ่นส่วนหลายจะเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์ให้แหล้วเนาะคลิปนั้นก็เลยว่าบ่ได้บอกรายละเอียดเนาะก็มีแต่บอกสถานที่เอ่อ <laughs> บอกสวนซื่อๆเนาะว่าเป็นสวนอนุสาวรีย์เออเป็นสวนอนุวงศ์แห่งที่สองของประเทศลาวเนาะก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่สามพี่น้องจุดที่สามนะถือว่าจุดนี้เป็นจุดใหญ่กว่าหมู่ละของสวนเจ้าอนุวงศ์นี่นะแต่ว่าในนี้เพิ่นสิเขียนใส่ว่าอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์นี่บรรยากาศยามแลงก็เริ่มมีคนออกมาถ่ายรูปแล้ว เพิ่นทาอันนี้ใหม่พี่น้องเอ้ย แต้มขอบเนาะ แต้มขอบทาง โอ้ หม้อนี้ทาสีใหม่นะพี่น้อง ยังบ่ทันแล้วเนาะ ยังบ่ทันแล้ว เดี๋ยวสิย่างมาทางนี้ซะ ย่างรอบๆเบิ่งบรรยากาศ เด้เพิ่นก็เขียนใส่ อนุ อนุสาวรีย์ เจ้าอนุวงศ์เนาะ เพิ่นแปลงใหม่แล้วตัวหนังสือ แต่ก่อนมันอยาก มันอยากเจิดลงนะ เพิ่นก็แปลงใหม่ก็งามกว่าเก่าบัดนี้ พามาอัปเดตเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็คือเพิ่นแต้มขอบนี่นะ ขอบฟุตบาทนี่เนาะ ก็ ก็คือว่างามขึ้นกว่าเก่า <laughs> พี่น้อง เบิ่งแล้วก็เริ่มทาสีแล้ว ประมาณท้ายเดือนนี้เราน่าจะเห็น โอ้ มีคน มีสาวม้งมาถ่ายรูปนำอยู่นะพี่น้องเอ้ย ประมาณท้ายเดือนนี้เราก็น่าจะเห็นเพิ่นเอารูปปั้นเจ้าอนุวงศ์มาใส่อยู่นี่แหละ รอเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวติ่งสิอัปเดตทุกๆอาทิตย์เลยนะ <laughs> ทุกๆมื้อเลยนะ สิอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ โอ้ สวยงามสง่าพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างทางข้างก่อน เดี๋ยวย่างมาทางนี้ซะเนาะ จั่งงามแหน่ จุดนี้ก็เป็นทางที่ว่าย่างเข้าไปปากถ้ำ โอ้ งามงามยังทาสีอยู่พี่น้องเอ้ย ยังใหม่ๆอยู่ ยังคิ้วสีอยู่ <laughs> อู้ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวติ่งสิขึ้นไปถ่ายรูปผู้สาวให้เบิ่ง อันนี้คือบริเวณทางขึ้นไปบ่อนอนุสาวรีย์เนาะ ขนาดนี้ส่ำกันเลยกับแคมป์ของพี่น้อง ใหญ่ส่ำกันเลย เขาเจ้ามาถ่ายรูปพี่น้อง คนชนเผ่าม้งเนาะ โอ้ มีแก้วเบียร์อีก ทาสีทองสวยงามอีหลีพี่น้อง เย็นเนาะพี่น้อง เย็นเย็นนั่งอยู่ เขาเจ้ามาถ่ายรูปนี่ สาวม้ง สาวม้งงามเด้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้วเด้ สาวม้งพี่น้องงามบ่ เริ่มลงสีเนาะอ้ายเนาะ ตัวนี้ใช้สีทองบ่
บ่สีขาว
อ๋อ มื้อใดเพิ่นสิเอาอันนี้รูปปั้นใส่
เดือนหน้าติเดือนสิบเอ็ดเหรอ
โอ้เดือนสิบเอ็ดเลยบ่ ไวเนาะ เพิ่นเพิ่นล้อมอยู่หั้นเนาะแม่นบ่เพิ่นรออยู่ ล้อมเหล็กว่ะ
ทองเด้
โอ้ทอง ล้อมทอง เดือนสิบเอ็ดพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเดือนสิบเอ็ด ไปเดี๋ยวเราย่างลง ไปเบื้อง ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องคือเพิ่นทาสีขอบทางนี่ ยามแล้งก็เขาเจ้ามาเล่น <laughs>
ซ่อง
โอ้นี่บ่
แต่ว่าคือคือบ่เห็น
ฮะ
ซ่องเจ้าน่ะ
เห็นแล้วบ่
เอ้าคือบ่เห็น
<laughs>
คือบ่เห็นอัน เมื่อแต่
เอ้ยเอ้ย <laughs> จักปีแล้วนี่
เพราะอ่ะ ปีเจ็ดเดือน
<laughs> ใหญ่ไวเนาะ
ฝาก ฝากไว้นะจะค่อยสิติดตาม สามคนจะค่อยติดตาม แล้วก็บ่าว
<laughs> บ่ติ่ง
บ่าวติ่งเนาะ
เออ
โอ้
โอ้เอ้าคิดว่าผู้นี้ล้มซะดอก
แล้วมันสิติดตาม
มาหยังมาย่างดินนี่วะ
เออหากนมาครั้งแรกอันนี้ตั้งแต่เขา
เออ
แต่ว่ายังบ่แล้วเนาะ
ยัง ยัง
มันแรกก็คือสิงามเนาะอืม แล้วเขาเอารูปปั้นนั่นทานมา
เขาสิเฮ็ด เขาสิเฮ็ดมันทันเดือนสิบเอ็ดเด้
เจ้าอนุวงศ์ฮะ
เดือนสิบเอ็ดนี่เขาสิเฮ็ดมันทันนะ
โอ้แม่นบ่ อันนี้ก็หญ้านี่ เขาคือบ่เอาหญ้าไปกินปลูกหญ้าหญ้าญี่ปุ่น
โอ้นี่ก็พอแรงแล้วแค่นี้ก็ยังเบิดหลายแล้วส่ำนี้
หญ้าญี่ปุ่นหญ้า หญ้าน้อยๆหั้นน่ะ ข้างไว้เนาะ
โอ้อันนี้ <laughs> สิไปเอามาไสหญ้า <laughs>
บ่หญ้าญี่ปุ่นเขาก็ขาย
ฮะย่างเลาะเบิ่งก่อน เบิ่งพี่น้องเอ้ยคนเขาเจ้ามาเล่นบักหลายมา เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่งอ่างน้ำพุพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่นั้นข้อยสิพามาเบิ่งอีกเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศอีก ก็ช่วงนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีการปรับปรุงไปหลายพี่น้องเอ้ย มันก็ก็บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ ก็คือสิเบิดส่ำนี้ล่ะ ตามเบิ่งนี่นะ ตามเบิ่งนี่คือสิเบิดส่ำนี้ล่ะ มีแต่สิแต้มขอบทางซื่อซื่อ บรรยากาศเดินกว้างขวาง โอ้ โอ้ เฮ็ดแบบเดียวกันเลยกับ อ่า อยู่อนุสาวรีย์ประตูชัย น้ำพุ โอ้ คนมาถ่ายรูปหลายอีหลี นั่งท่าอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย นั่งท่าก่อนพี่น้อง นั่งเล่นอยู่นี่เนาะ อันนี้ก็คือถ้ำเจ้าอนุวงศ์ในปัจจุบันพี่น้อง หรือว่าอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เจ้าอนุวงศ์เนาะ และจุดนี้ก็คือเป็นจุดที่สามของสวนเจ้าอนุนะ ที่ว่าเพิ่นพัฒนานี่เนาะ จุดที่หนึ่งก็คือคลิปก่อนก่อนที่เราถ่าย ถ่ายเบิ่งทำอิฐเนาะ คืออยู่ส้นขัวน้ำจังเบื้องนะหั้น เบื้องสุดเลยเนาะ และจุดที่สองก็คือบ่อนทางกลาง ถัด ถัดมาหน่อยหนึ่ง ประมาณ ประมาณห้าร้อยเมตรนี่แหละเนาะ แล้วก็เลยมา เลยมาจาก จากจุดที่สองหา หาจุดที่สามนี่ก็สิประมาณ สาม กิโลเมตรพี่น้อง สาม หรือว่า สี่ กิโลเมตรนี่แหละ จุดนี้ถือว่าจุดใหญ่กว่าหมู่เนาะ จะมีนี่แหละที่เราเห็นเนาะ อ่างน้ำพุ แล้วก็จุดเด่นก็คือ จะมีรูปปั้นเจ้าอนุวงศ์วางไว้อยู่หั่นเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศภายในถ้ำ นอกถ้ำเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ อ่า ยามแลงเนาะ ฝนบ่ตก เริ่มก้าวเข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็ถือว่าอากาศเริ่มเย็น มีหมอกลงเนาะ ยามเช้าก็ได้ อืม ผู้ใดสิมาหลิ้นมาเที่ยวนี่ก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าวิวบรรยากาศตอนนี้งามแรงเนาะ งาม งามกว่า จะงามกว่ายามฝนเนาะ ช่วงที่ว่าเป็นแบบปลายฝนต้นหนาวจั่งซี้นี่นะ นะ ก็บ่าวติ่งก็มาหลิ้นคุมื้อ มาหลิ้นอยู่นี่นะ บ่ได้มาหยังดอก มาแล่นเนาะ แบบแล่นมาตั้งแต่ในเมืองพู้นแหละเนาะ แล้วก็แล่นกลับคืนนะ ทุกๆมื้อแล่นมาก็สิเห็นบรรยากาศอันนี้ก็เลยบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยแบบเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันหั้นนะเนาะ แล้วก็ต่าง ต่างแบบว่าอัปเดตแบบสภาพให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าปัจจุบันถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่คืบหน้าไปฮอดไสแล้วเนาะ แล้วก็สิถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้อง บ่ติ่ง <laughs> คันสิเว้าแล้วถ่ายถ้ำเจ้าอนุวงศ์นี่ก็หลายคลิปแล้วนะ ถ่ายตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้มี บ่ได้เป็นจั่งซี้นะ บ่เชื่อลองไปไล่เบิ่งคลิปก่อนก่อนของข้อยได้เนาะ ข้อยถ่ายตั้งแต่ตอนเขาบุกเบิก เขาเฮ็ดขัว เขาเฮ็ดขัวเบื้องนั้นนะ แถวนี้ยังเป็นป่ายังเป็นแบบแอ่งน้ำเป็นขี้ตมอิหยังอยู่เนาะ อืม แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็สวยงามพี่น้อง เหมาะแก่การมานั่งเล่นเด้ คนเขาเจ้ามาบักหลายมัน มันอากาศมันดีนะพี่น้อง บ่อนนี้หั้นมัน มัน มัน มันเป็นหน้าผาใหญ่จั่งซี้นะ เวลาฮอด ฮอดสี่โมงมาแล้วบ่อนนี้มันจะร่มนะ จะร่มแล้วมันเหมาะแก่การมานั่งเล่นอีหลีเดะเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็ช่างเลือกเนาะพี่น้อง ช่างเลือกบ่อนนี้เป็นแบบ เป็นสถานที่แบบสาธารณะนะ ด้านนั้นก็ยัง ยังพากันปูเปตงแบบนี้แหละเนาะ ก็สิเร่งให้มันแล้วเดือนสิบสองหรือว่าเดือนสิบเอ็ดนี่แหละพี่น้อง แต่ว่า แต่ว่าบ่อนนี้หั้นเราถามช่างเพิ่นแล้วว่าเดือนสิบเอ็ดเนาะ เดือนสิบเอ็ดจะได้เอาแท่นวางนี่ขึ้นเนาะ ก็รอท่าเบิ่งนำกันเนาะ โอ้ ไปพี่น้องหาย่างเลาะเบิ่งบัดนี้ ย่างเล่นก่อนบัดนี้ <laughs> ย่างรอบๆถ้ำเบิ่ง มื้อนี้ก็มื้อวันศุกร์พี่น้องเดี๋ยวมื้อตอนเช้าบางทีบ่าวติ่งจะได้ขึ้นภูหัวโล้นอีกเนาะ <laughs> ขึ้นภูหัวโล้นไปเบิ่งทะเลหมอกอีกเนาะ ทะเลหมอกช่วงนี้หั้นถือว่าจะงามแบบแตกต่างกันเนาะ จะงามแต่ละมื้อจะงามบ่คือกันพี่น้อง บางมื้อก็น้ำหมอกเต็มบางมื้อก็ โอ้เว้าบ่ถูกนะพี่น้องบางมื้อก็บ่มีน้ำหมอกเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ต้องมีน้ำหมอกเพราะว่า ทุกๆเช้าช่วงนี้หั้นจะมีน้ำหมอกลงพี่น้องอู้ย งามงามแรงนะ <laughs> มันบ่มีฝนเด้ เดี๋ยวบ่าวติ่งสิพาย่างไปเบิ่งบ่อนเขาเจ้าหลอม หลอมรูปปั้นเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ถ่ายหรือบ่แต่ว่าก็สิถ่ายไกลๆเอาพี่น้อง <laughs> หล่อทองพู้นใด หล่อทองพี่น้อง เอาทองเนาะหล่อ โอ้เบื้องนี้แนมเห็นคักเนาะ แนมเห็นคักอีหลีพี่น้อง เห็นเป็นตัวหนังสือเลยนะ อนุสาวรีย์ โอ้เราแนมเราอยู่ใกล้ๆเนาะจึงแนมเห็น อนุสาวรีย์ บริเวณหน้าถ้ำเจ้าอนุวงศ์ เข้าไปถ้ำเจ้าอนุวงศ์มื้อนั้น <laughs> กับอันเฮืองแก้ว เข้าไปแล้วเจออาถรรพ์พี่น้องเอ้ย อยู่อยู่กล้องก็ดับเนาะ กล้องบ่แม่นกล้องเราดอกกล้องเฮืองแก้วดอกดับ ถ่ายบ่ติด แล้วก็มีเรื่องลี้ลับหลายอย่างนะอยู่ในถ้ำแต่ว่า <laughs> เว้าบ่ได้พี่น้อง ต้องมาสัมผัสเองเนาะ <laughs> โอ้คนน้อยเนาะ
มันเอาไปลงช่อง YouTube กับบ่าวติ่ง
<laughs> <laughs> ชื่อจั่งใด
แอนนา
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
เออ แอนนา
เอาเอาคลิปตัวนี้ลงแล้วสิเข้าไปไปชม
<laughs>
เข้าเข้าไปซ่องเพิ่นแล้วเห็นนะ
เออ เข้า เข้าไปติดตามแหน่เห็นว่าก็ได้
เห็น
เนาะแอนนาเนาะ
เห็นเห็นแอนนาแล้วมันนี่เข้า
<laughs> อืม
เพิ่นเอาลงคลิปช่องลงแล้ว
แอนนา
แอนนาแอนนาบ่ลงช่องช่อง YouTube อะมาเข้าเข้าไปเบิ่งช่อง
ขาวขนาดเนาะแอนนาเนาะ มาอีกไหม
เข้าเบิ่งช่องเห็นเห็นแอนนาแล้วก็เพิ่นเอาลง
โอ้ <laughs> ชื่อหยัง เว้าเป็นอยู่บ่ <laughs> อืม อืม โอ้ เล่นโทรศัพท์
ตูนเปิดตูน
โอ้ เพิ่นเห็นตัวนี้บ่
เออ
โอ้ การ์ตูนบ่
เห็นแต่หมี
<laughs> อืม
ตูน
<laughs>
คนเขาเฮ็ด
ขี่รถจักรมาบ่
เออคันเขาเฮ็ดแล้วคือเขาสิมาเปิดตลาดนัดอยู่เนาะ
เอ้า เดือนสิบสองเด้เพิ่นว่าสิมีบุญ เพิ่นสิเฮ็ดบุญสมโภชเด้
อืมคันเขาเฮ็ดแล้วนี่เขาเปิดตลาดนัดแบบอยู่แคมป์ของคือสิคักอยู่เนาะ
คักแท้เด้
บ่ได้มาเลาะ
ต้องมีแหละ เป็นตลาดมืดบ่ ตลาด
เออขายของกินของยากบ่ได้มาเลาะกิน
เออ <laughs> หาย่างเลาะ บ่เข้าถ้ำบ่ เข้าไปแล้วบ่
บ่ได้บ่เข้าไปในซ้ำอยู่แต่นอกบ่เคยเข้าไปในจักเทื่อ
เข้าบ่ <laughs>
ปีหน้าก็สิเข้าเพราะว่าเข้าไปนั้นเลิกเด้เขาว่าเนาะ
โอ้ย ตัวนี้ตื้นๆหนึ่งตัวนี้
ตื้นว่ะ
ตัวนี้พี่เลิกนี่
เออ
เลิกแรงเลยตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้นี่หว่า
เออ เข้า เข้าไปนี่มันเป็นปากถ้ำมันกว้างกว่าตัวนี้อีก
โอ้
นี่เราเข้าบ่อนลึกบ่อนนี้ อันนี้โอ้ยตื้นๆหนึ่งเข้าไปสุดส่ำนี้ซื่อๆเบิ่งคือเลิก
อันนี้นะมันเข้าไปเป็นโอโลกในเลยบ่
เออ มันเป็นโถงเลยเดะตัวนั้นเข้าไปนั่น โอ้ย
บ่เคยหลงทางเลยเนาะ
มีมันเป็นหินอะนะ หินเหลื่อมๆ โอ้ งามอีหลีเดะ
ว่า
เป็นเหลื่อมมาบๆมาบๆอ้ยู่
โอ ถ้าเขาต่อไฟเข้าไปในอนาคตก็คือสินั่นเนาะ
คักนั่นแหละ
มีลิ้นเนาะ
อะ ย่างเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง ย่างเลาะชมวิวพี่น้อง บรรยากาศ ค่ำมาแล้วเย็นเดะแถวถ้ำ เย็นแรง คนเริ่มมาหลายแล้วครับ โอ้ นกแอ่นมาพิลึกแท้ นกแอ่นตุ้งพี่น้อง เด้บ่อน บ่อนเพิ่นหล่อ ปั้น หล่อทองเนาะ หญ้าเขียวงาม อ้อ หดดอกไม้บ่นี่ โอ้ งามอีหลีบ่นี่ ทางกลางปลูกดอกจำปาใส่เนาะ อ่า คันเพิ่นปลูกดอกข่ายนี่แฮ่งงามเลยพี่น้องเอ้ย ดอกข่ายมันสิเป็นคล้ายๆคือดอกซากุระ เวลามัน มันบานมามันสิเป็นสีม่วงเบิดต้นเลยนะ ใบมันจะเป็นสีม่วงเลยนะ สีบัวบ่แม่นสีม่วง นี่พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะพี่น้องเอ้ย เราก็สิถ่ายอยู่ไกลๆเอา เพราะว่าเป็นแบบเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเผยนะ มื้อนั้นไปถ่ายแล้วเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเนาะ งามพี่น้อง งามงาม จุดนี้เป็นสวนดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ใหญ่เลยเนาะ งามอีหลี โอ้ เพิ่นเอาดอกไม้เนาะ ดอกอันนี้คือดอกเข็มบ่ เข็ม ดอกเข็ม บาดมันเกิดมานี่ เป็นพุ่มเลยเดะนี่ เป็นพุ่ม พุ่มงามขนาดเดะนี่ เพิ่นก็สร้างปลูกเนาะพี่น้องเนาะ แบบมีศิลปะในการปลูก โอเคพี่น้อง ถ่ายไปหลายมันก็สิยาวเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมักคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลก์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี